สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมาพบพ้อกันกับช่องมาดามคีโพมาดามคนสวยรวยคีโพอีกแล้วเนาะจ้ามื้อนี้เราเปิดคลิปท่ามกลางบรรยากาศ อ่า ทุ่งไร่ทุ่งนาสวนป่าข้าวโพด อันกว้างใหญ่ไพศาลเหลือเกิน <laughs> ข้าวโพดนี่เป็นข้าวโพดข้าวเหนียวเนาะจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าอันนี้เราก็ปลูกไว้แค่สองแถวเท่านั้นเนาะจ้าเพราะว่าเอ่อปลูกไว้ส่ำเจ้าของกินน่ะเนาะจั่งบ่บ่บ่ต้องแบบว่าไปซื้อเพิ่นจั่งบ่ได้เสียเงินไปซื้อเพิ่นเนาะจ้า ข้าวโพดที่เราปลูกก็สิเป็นข้าวโพดข้าวเหนียว พันธุ์สีขาวขาวเนาะจ้าข้าวโพดข้าวเหนียว ตอนนี้ข้าวโพดของเราก็มันก็สิเริ่มแก่แล้วแก่จัดแล้วแหละพี่น้อง เพราะว่าเราเด็ดลองไปกินเบิ่งแล้ว อันนี้ แก่จนแบบ อ่าเอาไปเฮ็ดเมล็ดพันธุ์ต่อได้เนาะจ้ะซุมใดแก่ๆเราก็สิเอาไว้ถ้าไปเฮ็ดอ่าเม็ดเมล็ดพันธุ์ขยายพันธุ์ต่อไปเนาะจ้ะจั่งบ่ได้แบบว่าซื้อเพิ่นอีกเนาะจ้ะ เราก็สิเลือกเด็ดเอาไปจ้ะเอ่อซุมอ่อนอ่อน เอาไว้ถ้าไปต้มกิน จ้าสำหรับมื้อนี้นี่เราก็สิมาหาบักอือ ไปเฮ็ด บักอือ สังขยาบักอือเนาะจ้า ตั้งวันปลูกไว้ มีหลายหน่วยอยู่เสียดายถ้าเอาไว้โดนหลายมันก็สิแก่แล้วมันก็สิแบบว่า เน่าถิ้มซื่อซื่อมื้อนี้เราก็เลยสิมาหาบักอือไปเฮ็ดข้าวเหนียว โอ๊ยบ่แม่น เราก็สิมาหาบักอือไปเฮ็ดบักอือสังขยา นี่จ้าพี่น้อง เห็นแล้ว ฝั่งนี้ก็สิมี สองหน่วยเนาะจ้ะ ฝั่งนี้มีหน่วยหนึ่ง ข้างนี้ก็สิมีอีกหน่วยหนึ่ง อันนี้หน่วยบักใหญ่เลยเด้จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ อ้าวหักซ้ำ อันนี้โอ้ หน่วยนี้แบบว่า แก่จัดแต่ว่าจริงๆอ่ะบักอือของเรานี่แก่จัดทุกหน่วยแล้วเด้จ้าพี่น้อง เพราะว่ามันมันก็ออกหลายเติบเนาะกินบ่ทัน เด็ดยากจักหน่อยจ้ะ ก็สิเอาเอาออกมาประมาณนี้เนาะจ้าพี่น้องจ๋า แล้วบัดทีนี้เราก็ เอ่อ พอหลังจากที่เรา ปาดออกแล้วปาดหัวออกเรียบร้อยก็จะเป็นประมาณนี้ หลังจากนั้นเราก็เอาช้อนเนาะจ้ะ มาเอาในออก เอาในข้างในออกเนาะจ้ะ ค่อยๆควานออก ในซุมนี้ เราก็สิเอาไปไว้ถ้าปลูก ต่อไปเนาะจ้ะ เรียบร้อยแล้วจ้า หลังจากที่เราควานเอาในบักอือออกเรียบร้อย ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะจ้ะ หลังจากนั้นเราก็จะไปล้างทำความสะอาดเนาะจ้ะ จ้าพี่น้องหลังจากที่ เราได้บักอือมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะ แล้วทีนี้เราก็สิไปหาวัตถุดิบ อ่า มาเฮ็ด สังขยาเนาะจ้ะ นั่นก็คือ ไข่เป็ดนั่นเองเนาะจ้ะเนาะ เราก็สิมาหาเก็บเอาอยู่ในเล้าเรานี่เนาะจ้ะ เป็ดเราก็บ่ได้เลี้ยงไว้หลายตัวดอกจ้ะ แต่ว่าก็ยังพอมีแบบว่า เอ่อ ไข่ให้เราได้เก็บอยู่เนาะจ้ะ นี่ก็จะเป็นเล้าเป็ดของเราเนาะจ้าพี่น้อง เดี๋ยว ไปหาไข่เป็ดก่อน เอาทางไหนล่ะ โอ้ หาเบิ่งกันเด้อมีไข่บ่ เฮ้ย นี่เด้ นะจ๊ะ ได้แล้วจ้า ชึบชึบ ปิดเราไว้ให้ก่อน อื้อโอ้ย แตกแตกแตก เนี่ยล็อกเรากันง่ายๆ โอ้ย เรียบร้อยได้ไข่เป็ดมาเรียบร้อยแล้วจ้า
หลังจากเราได้ไข่เป็ดมาเรียบร้อยแล้วเนาะจ้า เราก็จะมาล้างบักอึรอเลยจ้า ใส่เกลือลงไปเด้อจ้า หลังจากที่เราใส่เกลือแล้ว เราก็ใส่น้ำตาลเข้าไปเนาะจ้า ผู้ใดมักหวานก็ใส่น้ำตาลหลายเติบเนาะจ้า สำหรับมาดามคีโพ้นี่ ใส่น้ำตาลอยู่สามช้อนเนาะจ้า ใส่น้ำตาลเรียบร้อยแล้ว ใส่กะทิลงไปจ้า ใส่ส่วนผสมรวมกันไปทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว เราก็สิใส่ใบเตยเนาะจ้า ฉีกให้เป็นเส้นพอให้ได้มีกลิ่นใบเตย
หลังจากที่ใส่ทุกอย่างครบเรียบร้อยเบิดแล้วเนาะจ้า เราก็สิมาขยำ ให้ทุกอย่าง มันผสมกัน คนไปเรื่อยๆ ขยำไปเรื่อยๆ จนกว่าส่วนผสมทุกอย่างสิเข้ากันดีเนาะจ้า หอม หอมกลิ่นน้ำตาล หลังจากที่เฮาคนส่วนผสมของเนื้อสังขยาเรียบร้อยแล้วเนาะจ้า เฮาก็จะเอามานึ่ง นึ่งมื้อนี้มาดามคีโพก็สิใส่หวดนึ่งเลยเนาะจ้า เพราะว่ามาดามคีโพบ่มีซึ่ง บ่มีซึ่งใหญ่ที่จะมานึ่งเนาะจ้า มาดามคีโพก็เลยเลือกเอาหวดนึ่งเลยเนาะจ้า เฮาสะดวกแบบใดเฮาก็ใส่แบบนั้นเนาะจ้าพี่น้อง เฮาจั่งบ่ได้ไปหาอิหยังที่แบบว่ามันยากสำหรับเฮาเนาะจ้า หลังจาก เอ่อ ล้างหวดอิหยังเรียบร้อยเสร็จแล้ว มาดามคีโพจะเอาบักอือลง เอาบักอือลงไปก่อนเนาะจ้า แล้วเฮาจั่งสิไปเอา เอ่อ เนื้อสังขยาลงไป เรียบร้อยแล้วเนาะจ้า เฮาก็สิเอาเทเนื้อสังขยาที่เฮาเฮ็ดลงไปเนาะจ้า อันนี้มาดามคีโพเฮ็ดแบบง่ายๆเนาะจ้า เฮ็ดกินกันเองอยู่ในครอบครัวเนาะจ้า อันนี้ก็เทลงไปเลยจ้า โอ้ย เฮียแล้วจ้าเฮีย เทไปจนเต็มเลยเนาะจ้า โอ้ ย่านแต่บ่พอใส่กะทิเข้าไปอีก หลายกว่าเลยจ้าพี่น้องบัดนี้ ใส่อีก หาทางให้มันถือก่อน อ้ายเหี่ยเหี่ยเหี่ย เอาทางนี้ดีกว่าจ้าพี่น้อง เพราะว่ามันเต็มคัก มันหล่นเลยล่ะ โอ้ ปิดไว้จังสีซะก่อนนะจ้า แล้วเรียบร้อยแล้วเราก็จะเอาไปนึ่งจ้าเรียบร้อยแล้วจ้า รอนึ่งจนสุกจ้า ในระหว่างที่เรารอสังขยาฟักทองสุกเนาะจ้า เราก็มาคั่วแมงจิซอนต่อเลยดีกว่าจ้า อันนี้ก็เป็นแมงจิซอนเนาะจ้า ไต่ได้เมื่อคืนนี้ ได้หลายเติบอยู่เด้จ้าพี่น้องช่วงนี้ แมงจิซอนเฮ็ดกินตอนช่วงเที่ยงเที่ยงกินข้าวเที่ยง เฮ็ดแมงจิซอนลง ตำบักหุ่งลง อื้อ แซ่บจ้าพี่น้อง ล้างทำความสะอาดก่อนเนาะจ้า จ้า เราก็สิเลือกเอาแต่แมงที่เรากินเนาะจ้า แมงอันใดเราบ่กินเราก็คัดถิ้ม เอาไปเป็นอาหารให้เป็ด ให้ไก่ต่อเนาะจ้า อนาคตต่อไปมาดามคีโพ้ว่า เอ่อ วางแผนไว้คือกันจ้าพี่น้องว่าสิเฮ็ดเรือนให้มันแล้วแล้วกลับมาอยู่บ้านใช้ชีวิตแบบว่าพอเพียง หาอยู่หากินแบบบ้านบ้านเราเนาะจ้า อยู่บ้านเรานี่แทบสิบ่ได้เสียค่าใช้จ่ายอิหยังเลยเดะจ้า เพราะว่า เอ่อ เราก็ปลูกไว้ ปลูกไว้เลี้ยงไว้ถ้ากินเบิดทุกอย่างเนาะจ้า แต่ก็ก็บ่ทุกอย่างแหละ บางอย่างก็ได้ซื้ออยู่ แต่ว่าก็ยังพอแบบว่าให้เราแบบยังพอมีเหลือเก็บบ้าง เหลือเงินเก็บบ้างจั่งซี้เนาะจ้า แต่คันเราอยู่แบบในเมืองเลยอิหยังก็ได้ซื้อเบิด คือจั่งแมงจิซอนนี่จ้ะ อยู่ในเมืองนี่ก็กิโลเกือบเกือบสองร้อยพู้นเดะจ้ะ ยี่สิบบาทนี่ซื้อเพิ่นก็ได้น้อยเดียว อยู่ในหม้อนี่ถ้าเปรียบเทียบกับเราไปซื้ออยู่ในตลาดก็สิตกอยู่ประมาณเกือบเกือบหกสิบแปดสิบได้อยู่ดอกมั้งจ้ะ ประมาณนี้หลังจากที่เราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเนาะจ้า เราก็จะเอาไปปรุงเครื่อง เครื่องปรุงก็บ่มีอิหยังหลายเนาะจ้า ก็สิใส่แค่น้ำปลา ผงชูรส รสดีเนาะจ้า ชูรสแล้วแล้วจ้าพ่อแม่พี่น้องคั่วแมงจิซอนของเฮาเนาะจ้า อันนี้เราใส่บักพริกเข้าไปนำเพื่อให้มันมีรสชาติแบบว่าเผ็ดนิดหน่อยเนาะจ้า ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสองแล้วเนาะจ้า เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันก่อนนะจ้า ในระหว่างที่เรารอ อ่า สังขยาฟักทองของเราเนาะจ้า
หลังจากที่มาดามคีโพ้กินข้าวเรียบร้อยแล้วเนาะจ้า มาดามคีโพ้ก็ขอตัวมาขนดินช่วยสามีจักคราวหนึ่งเนาะจ้า หลังจากที่ขนดินช่วยสามีได้สักพักหนึ่ง สภาพของมาดามคีโพ้ก็สิเป็นดังที่เห็นนี่ล่ะจ้า จ้า สังขยาฟักทองของเราก็ เอ่อ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะจ้า ตอนนี้มาดามคีโพ้กำลังเอา เอ่อ ฟักทองออกจาก หวดอยู่เนาะจ้า ร้อนร้อนจ้าพี่น้องจ๋า
เรียบร้อยแล้วจ้า สังขยาฟักทองของมาดามคีโพ้ สงสัยมันสิสุกโพดจ้าพี่น้องจ้า มันก็เลยแตกเนาะจ้า เอามาจาก เตาร้อนๆเลยเนาะจ้า ได้อยู่จ้า เดี๋ยวปาดอันเดียวซะก่อนเนาะ เพราะว่ามันร้อน <sighs> โอ้ยร้อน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  นี่จ้าสังขยาฟักทองของมาดามคีโพ้ เรียบร้อยแล้วจ้า เรียบร้อยแล้วจ้า สังขยาฟักทองของมาดามคีโพ้ เราก็จะซิมเบิ่งเนาะจ้าว่ารสชาติมันเป็นจั่งใด ดมกลิ่นเบิ่งก่อน กลิ่นนี่ก็หอมเนาะจ้า หอมกะทิ หอม ใบเตยเนาะจ้า บ่ค่อยคาวไข่ปานใด เดี๋ยวซิมก่อน รสชาติหวานกำลังดีเนาะจ้า อืม บะอื้อก็สิออกมันๆหวานๆเนาะจ้ะ คันผู้ใดมักก็สามารถเอาไปเฮ็ดกินได้เด้อจ้า จ้า สำหรับมื้อนี้มาดามคีโพ้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะจ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้มาดามคีโพ้นำแน่เด้อจ้า มาดามคีโพ้ มาดามคนสวยรวยคีโพ้จ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย